เพื่อสมทบ
ตอนนี้
ก็ขอสวัสดี
คณะ เจ้าวาดวัดศรีสมบูรณ์แสงทองนำโดยพระอธิการชูชีพทิตธรรมโม
พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านใกล้เรือนเคียงครับ และก็ปู่ย่าตายายแมวบางโอนและสวัสดีท
วันนี้กำลังจะออกไป รับแรงศรัทธาจากพ่อแม่พีุ่น้องครับชาวบ้าน
กทุกเสียง เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้ครับก็คือเสียงมาจากวัดศรีสมบูรณ์แสงทอง
ตำบลตะตุมครับวันนี้ครับก็ขอเชิญนะครับท่านที่ได้ได้รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ครับถ้าได้เห็นภาพนี้ก็ท่านกำลังจะออกไปแล้วครับนี่ที่วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง
นำโดยพระ อธิการชูชีพ เจ้าวัดวัดศรีสมบูรณ์แสงทอง
เพื่อที่จะ
เป็นโบสถ์ที่สร้างใหม่และก็
หาปัจจัยมาร่วมสมทบสร้างอุโบสถซึ่งผมตั้งใจจะฉลองในปีหน้าครับ
สร้างไวที่สุด ในละแวกนี้
วันนี้ก็ยังขาดปัจจัยอีกมากมาย
ก็ต้องขอชื่นชมดาบารมี
ก็ขอเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินได้ฟังและก็รับชมอยู่ในขณะนี้
วันนี้มาแล้ว มาแล้ วครับ
ขออนุโมทนาบุญ
มาบอกบุญพ่อแม่พี่น้อง
ล่วงหน้าสาธุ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 ครับ
เพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องนั้น สงฆ์องค์ข้าเจ้ามาร่วมบิณฑบาตเพื่อจะมาบอกบุญปรับบนแนวบางโอน
ผมบิววงเจริญอยากเชิญชวนให้ท่านมาร่วมด้วยช่วยกัน มากันเถิดนะมาร่วมกันสร้างโบสถ์จะได้เสร็จทันเวลากำหนดสองปีกว่าว่า แล้วมารวม ฉลอง แล้วมารวม ฉลอง ผมบิววงเจริญอยากเชิญชวนให้ท่านมาร่วมด้วยช่วยกัน มากันเถิดนะมาร่วมกันสร้างโบสถ์จะได้เสร็จทันเวลากำหนดสองปีกว่าว่า
ครับนี่ก็ที่โบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทองครับวันนี้ก็มาติดวอลเปเปอร์ครับ มาดูช่างติดวอลเปเปอร์ก็สวยงามครับก็ได้อยู่ประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแหละครับ อ่าเดี๋ยวก็เที่ยวหน้าก็คงจะสำเร็จอ่ะอยากให้ฟังเสียงช่างสักหน่อยครับ
ครับผมครับ ก็เราก็จะทำไม่ให้เกินวันที่สิบห้าหรือยี่สิบนะครับเพราะว่า ออกพรรษาวันที่ยี่สิบเก้าก็ เราจะได้ทำให้เรียบร้อยตรงนี้ก็จะติดวอลสีทองนะครับที่เป็นเสาอะไรพวกนี้นะคีรับ
ขอบารม หลวงพ่อพุทธ
รายละเอียดก็
มหามงคล
จะ เเพิ่มเติมก็คือติดฝ้า
ศรีสมบูรณ์แสงทองช่วยดล
ด้านหน้าด้านหลังครบนะครับ
สำเร็จได้คลายทุกข์ปัญหา
ทำทั้งหมดเลยนะครับภายในนะครับตอนนี้ก็ วันนี้ก็เสร็จด้านข้างซ้ายขวาแต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้เพราะว่าเป็นภาพ
พระพุทธองค์ เป็นที่พึ่งได้ทุกเวลา
ตัวสำคัญนะครับเราก็เลยต้องติดก่อนก็
ทุกกายทุกใจ
จะเหลือเป็นวอลเพิ่มเติมตามนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ใครมา ขอพรได้ดังใจต้องการ
อ่ะพี่บิว bye bye หน่อย เรียบร้อยแล้ว
ชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์